ประโยชน์ของการซิทอัพนะคะก็คือไม่ใช่เพียงแค่เพิ่มความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อหน้าท้องเท่านั้น แต่ยังมีส่วนสำคัญในการช่วยเผาผลาญแคลอรี่เป็นอย่างดี รวมไปถึงช่วยให้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวมีความแข็งแรงอีกด้วย ของการกระโดดเชือกนะคะก็คือเพื่อการลดน้ำหนักและเผาผลาญไขมันที่ต้นขา หน้าท้องและบริเวณอื่นๆที่มีปัญหาได้อีกด้วยนะคะ ประโยชน์นะคะก็คือจะช่วยให้การเคลื่อนไหวของร่างกายเนี่ยมีประสิทธิภาพคล่องแคล่วและยืดหยุ่น หมดปัญหากับการเดินหลังค่อม กล้ามเนื้อสามารถบังคับให้เป็นคนเดินหลังตรงได้